สวัสดีครับ คนหัวหงอก Channel พี่น้อง หน่อไม้ส้มครับ คิดอยากกินหน่อไม้ส้ม ก็สิมาซุปนะพี่น้อง ซุปใส่มะเขือ กระเทียม หอม พริก ว่าสิเอานี่ไปคั่วก่อนพี่น้อง มันจั่งหอม มะเขือพี่น้อง ผมสิต้มมะเขือ ต้มมะเขือกับหน่อไม้ส้มใส่นำกันเลยพี่น้อง บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายเดี๋ยวมันสิกินบ่หมดพี่น้อง หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเอามาแต่หนองบัวลำภูนะพี่น้อง ปาดนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปาดได้บ่ เอาไปจุดเตาต้มบัดนี้ มะเขือกับหน่อไม้ส้มต้มเข้านำกันเลย จักหน่อยก็สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วปล่อยมันเย็นจั่งสิไปซุป สิคั่วพริกกับกระเทียมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ดังไฟจี่ก็คั่วเอาเนาะพี่น้อง คั่วก็ได้ อบก็ได้ คั่วกระเทียมไปให้มันสิใหม่ๆ กระทะนี่เอามาคั่วโดยตรงเลยพี่น้อง จี่พริกจักหน่อย ถ้าบ่จี่มันบ่หอม เพิ่นว่า จี่ใส่เตาถ่านแฮ่งสิหอมคักพี่น้องเอ้ย มีความหอมอีหลีพี่น้อง เทื่อแรกเลยพี่น้อง เทื่อแรก สิมาลองซุปหน่อไม้ส้มใส่มะเขือ เทื่อแรกเลย บ่เอาไหม้ปานใดก็ได้ดอกติเนาะพี่น้องเนาะ ไหม้บ่ ไหม้มันสิบ่ขิวบ่ฮะ คั่วไปคั่วมา คั่วมาคั่วไปบ่ฮะ โอเคเนาะผมว่า ควันขึ้นแล้วพี่น้อง ควันขึ้นกระทะ ได้แล้วมั้งผมว่า ตำตัวบาดนี้ ต้มมะเขือกับหน่อไม้อยู่พี่น้อง เราตำบักพริกท่าเลย กินสุดยอดเลยพี่น้อง <coughs> โอ้สุดยอด พริกขั่วนี่กินสุดยอดเลยพี่น้อง สุด ฟงพี่น้อง เอา ตำก็บ่แหลกบาดนี้เอา เป็นจั่งซั้นเนาะบาด ตำบ่ได้พี่น้องตำหม้องหนึ่งฟงไปหม้องหนึ่ง ตำยากปานนั้นติ ได้แล้วครับมะเขือต้ม กับหน่อไม้ต้ม พริกเราก็ตำแล้ว เททั้งหมดลงไปเลยนะครับบาด ก็สิมา ใส่ ผงนัว ผงนัวพี่น้อง ผงนัวลงไป น้ำปลา น้ำหาเนาะเทียมหน่อไม้ส้มมันเค็มนะ ยั่วเข้ากันบัดนี้พี่น้อง ยั่วมะเขือเข้ากับอัน หน่อไม้ส้ม ตำคือตำบักหุ่งนี่เนาะ แซ่บบ่น้อกินได้บ่น้อ กินได้บ่ได้ก็ต้องกินล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะซุปโอ้หอมหอมหอมพี่น้องหอมแล้ว หอมอยู่หอมอยู่ มาซิมก่อนนะพี่น้อง ซิม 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 ซิมคำใหญ่ๆ ครับ จักหน่อยนะ มันได้แล้วพี่น้องมัน หอมเปรย์ ผักชี ใบเลื่อย จักหน่อย หอมบั่วบ่มีพี่น้อง หอมบั่วหมด เลยมีแต่อันนี้แหละ มีอันใดใส่อันนั้นโลดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ คักปานหยังล่ะบัดพี่น้อง ขูดครกขูดสากอย่างดีพี่น้อง ขวดใส่จานเลยพี่น้อง โอ้ ครกก็ครกใหญ่เลยพี่น้อง ครกบ่แม่นครกธรรมดา เป็นไงพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้ม ใส่หยังล่ะฮะ ใส่มะเขือ ซิมอีกจักคำนะ หาเทื่อมันเข้าท่า พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ ไปแล้วครับผม ขอบคุณที่ตามชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ